ไป phone out หาเขาเลย
ครับ
ตอนนี้นะเขาติดภารกิจคือกำลังจะซ้อมรับปริญญาด้วย
อ่า
เดี๋ยวขอสายครับพี่ต้อล วันธงชัย
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับพี่ต้อล
สวัสดีครับพี่ต้น นะฮะวันนี้อยู่กับน้าแชมป์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้อลครับ
อะไรครับแชมป์
พี่ต้อล
ครับผม
ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของพี่ตอนนี้ร้อนระอุไหมฮะที่งานซ้อมรับปริญญาครับ
อ๋อคือซ้อมไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ
อ๋อคือตอนนี้พักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีซ้อมใหญ่อีกทีวันที่ยี่สิบหกครับแต่ว่ารับจริงคือวันที่ห้าใกล้ๆกิจกรรม OIC เลยอีกวันหนึ่งก็วันที่หกแล้ว
อ่าได้แฟนคลับก็ไปหาพี่ต้นได้วันที่ห้านะครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
ไปให้เออให้อะไรนะให้กำลังใจได้เกือบให้ปริญญาแล้วนะครับ
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของเรากันดีกว่าครับพี่ต้นครับกับนี่เลยครับ OIC Love Charity ของเราพี่ต้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะศิลปินหนึ่งคนที่เขาเนี่ยเพ้นเสื้อ
ครับ ครับ
ครับผมเสื้อของพี่ต้น
อยากให้พี่ต้นเนี่ย present หน่อยนึงเพราะมีหลายคนเถียงเข้ามาว่าไอหัวใจของพี่เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างใน
นี่ ครับ
บางคนก็บอกว่าเป็นไมโครโฟนนะฮะบางคนก็บอกว่าเป็นหูฟัง
อ่า
บางคนบอกว่าเป็นไส้ติ่งผมก็งงกันมันคืออะไรครับ
ครับ
มันคือศิลปะครับ
มันเออมันคือศิลปะ
มันคือแล้วแต่มุมมองของคนที่มองไงแต่ใจ
อ๋อ อ่า
ครับ
จริงอ่ะไอไอเว็บแรกที่เราวาดอ่ะคืออยากให้เป็นหูฟัง
ครับ
อ๋อ
ใช่แต่วาดไปวาดมาคือมันมันไม่สามารถใส่รายละเอียดเข้าไปได้เยอะก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เหมือนไมโครโฟนไปด้วยแล้วโอเคแล้วก็เหมือนแบบอาทำให้มันมองได้สองสองแบบเลยละกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
อืม
นะฮะแชมป์เมื่อกี้พี่บอกแล้วเป็นหูฟังไมโครโฟนแชมป์บอกเป็นลูกเกดลูกเกดใช่ที่ไหนแล้ว
แต่เป็น ฮะ บ้าลูกเกดอะไรตอนแรกไม่
เหมือนลูกเกดด้วยฮะโอ้
อ่ะเออ
ก็คือเราก็เหมือนแบบเราพยายามตีความว่าเอ้ยมันเป็นธีมแห่งความรักเราก็เลยใส่เป็นแบบความรักในเสียงดนตรีเราไปด้วยก็คือมีหูฟังแล้วก็เป็นตัวโน้ตอยู่ในใจดวงนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
นี่คือเสื้อตัวนี้เนี่ยลึกซึ้งมากเลยโอ้โหความหมายรูป
ต้อง
แต่แต่แต่ฝีมือการวาดนี่ไม่ได้ลึกซึ้งเลย
ครับเอ้ยไม่เป็นไร
โอ้ย ดีดีกว่าพวกผมเยอะฮะ
มันสื่อออกมาจากหัวใจนะฮะเพราะว่าวันวาเลนไทน์นี้เขาเป็นคนมีความรักไง
อ่า
เขาเลยสื่อความรักมาได้ดี
อ่า
โอ้ครับ
อ่า นั่นไงแซวพี่แล้วว่ะ
<laughs> อ่า
ไม่ไปไม่เป็นเลยเนี่ย
อ่า
อ่า
นะฮะพี่ต้นครับแล้ว วันที่หกนี้ถ้าเกิดว่างเนี่ยเราเรียนเชิญนะครับถ้าเกิดมาได้มาร่วมกันนะครับ
ยินดีครับผม
ครับผมนะฮะแล้วตอนนี้ถามนอกเรื่องนิดนึงตอนนี้อาการป่วยหายยังครับ
โอเค ครับ
อาการป่วยดีขึ้นแล้วครับก็คือดีขึ้นแล้วก็ไปอัดเพลงเลยอะครับผม
โอ้ยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายคนป่วยมากเลย
อ๋อ ครับผม อ่าใช่ครับแล้วเพลงเพลงบอกว่าเข้าห้องอัดหรือยังครับหรือว่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
เขาบอกอัดไปแล้วไง
เป็นยังไงบ้างครับ
อัดไปแล้วครับอัดไปแล้ว
เพลงใหม่เพลงใหม่ปล่อยเมื่อไหร่ครับ
ครับ ผมก็เดี๋ยวอีกสักรอรอดูว่าอีกอีกเพลงหนึ่งก็จะอาทิตย์หน้าก็จะอัดนะครับแต่ว่าลองดูว่าอัดเสร็จแล้ว เฮ้ยเพลงไหน ใช่มากกว่าแล้วก็จะเลือกเพลงนั้นปล่อยออกมาก่อนก็ยังไม่รู้ว่า
ครับผม
timing ที่ที่ชัวร์จริงๆเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกใกล้ๆอีกทีแล้วกันครับ
ได้เลยฮะยังไงถ้าเกิดปล่อยเพลงปุ๊บสัญญาพวกเรานะฮะว่าต้องส่งเพลงให้
ครับ
OIC ก่อนแล้วมาออกรายการเราก่อนด้วย
ยินดีเลยได้เลยครับผม
โอเคครับนะฮะไม่งั้นผมตามถึงบ้านพี่แน่นอนเรารู้บ้านกันนะครับ
เรียนเชิญ
<laughs> ครับผมครับผมได้เลย
โอเค
โอเคครับพี่ต้นครับยังไงเดี๋ยววันนี้พี่ต้นไปพักนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ต้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะฮะ
นะฮะ
ต้นวันธงชัยของเราโอ้โหที่
ใช่ น่ารักมากนะครับงานสิบปี OIC เข้ามาร่วมเหมือนกัน
ใช่
วันนั้นป่วยมากนะ
อ่า
แบบปิดหน้ากากมาเลยแต่ว่าเพื่อแฟนคลับของ OIC แล้ว
อืม
ยอมขึ้นไปร้องเพลงทั้งที่เสียงเพลงพังอยู่
ใช่
นะครับ
สปิริตจริง ๆ ครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้ความสปิริตนะครับผมมีค่าน้อง
ถูกต้อง
ๆ สามารถไปร่วมงานกับเราได้ วันที่ หก มีนานี้นะฮะ ใครที่อยากได้เสื้อของพี่ต้นนะฮะ ก็น้อง ๆ เนี่ย ก็สามารถมาเล่นเกมกับพวกเราได้ เราจะหาผู้โชคดีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ที่จะได้เสื้อของพี่ต้นไปนะครับผมตัวละไม่แพงครับผม
ใช่
ร้อยเก้าเอ้ยหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ใช่แล้วนะฮะแล้วยังมีอีกสิบศิลปินที่เหลือด้วยนะฮะคือพี่บี้พี่รุธอ้นดิวตั้มเดอะสตาร์นะฮะพี่นัทศักดาธรเต๋าคชาตัวมาร์ชจากฮอร์โมนด้วย
ครับ ฮะ ใช่ครับผม
รวมพี่ต้นเป็นสิบเอ็ดคนนะครับ
ใช่ครับ
ลงทะเบียนเล่นเกมได้ชนะมีสิทธิ์รับเสื้อไปเลยนะครับไม่มีการประมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับ
ใช่ ครับ
OIC Love Charity นะฮะ Your Heart Will Go On ครับ
ครับผมแล้วก็รายได้นะฮะหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับผมเราก็จะให้ผู้ป่วยยากไร้โรคหัวใจศิริราชมูลนิธิครับ
ถูกต้องแล้วนะฮะแล้ววันนี้นะครับเรามีหนึ่งเพลงให้ฟังกันนะครับเป็นหนึ่งศิลปินที่มาเพ้นเสื้อเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่นัทศักดาธรกับซิงเกิลใหม่
อ่า